เมื่อวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 กระทรวงแรงงานได้จัดงานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร การจัดงานดังกล่าว เป็นการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของรัฐบาล ซึ่งได้ประกาศไว้ว่าประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งส่งเสริมให้มีการน้อมนำศาสตร์พระราชาที่ปวงชนชาวไทยได้รับพระราชทาน มาใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิต เนื่องจากศาสตร์พระราชาได้รับการยกย่องในเวทีระดับโลกว่า สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ กระทรวงแรงงานจึงได้น้อมนำศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงพระราชทานด้านสหกรณ์และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ นับเป็นภารกิจที่มีคุณค่า เสริมสร้างวินัยการออม สร้างภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิตในอนาคต ให้แก่พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ก่อให้เกิดประโยชน์ในหลายด้านอาทิ ความร่วมมือร่วมใจ ระหว่างผู้บริหารสถานประกอบกิจการและลูกจ้าง ในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อเป็นสวัสดิการด้านเศรษฐกิจขึ้นในสถานประกอบกิจการ การใช้หลักประชาธิปไตย ตามอุดมการณ์วิธีการ และหลักการสหกรณ์เพื่อการบริหารจัดการสหกรณ์ให้มีความยั่งยืน การมีสัจจะและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ระหว่างหมู่สมาชิก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการนำมาซึ่งการสร้างความรักความผูกพันและความสุขของคนในองค์กร อันจะนำมาซึ่งประสิทธิภาพในการทำงาน ตอบแทนสู่สถานประกอบกิจการ และศักยภาพในการแข่งขันของประเทศต่อไป ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย สถานประกอบกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ต้นแบบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการออมและการลงทุน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติแก่สถานประกอบกิจการ ที่มีการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ ในปี 2562 และ 2563 จำนวน 26 แห่ง ปาฐกถาพิเศษเรื่อง หลักคิดสหกรณ์กับแนวทางแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน การเสวนาเรื่องธรรมาภิบาลในการบริหารสหกรณ์ตามรอยพ่อ และประชุมกลุ่มย่อยเพื่อหารือแนวทางแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ การจัดคลินิกให้คำปรึกษา การจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ จัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ สถานประกอบกิจการต้นแบบ ในด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์ ทั้งนี้กระทรวงแรงงานตั้งเป้าหมายว่าการจัดมหกรรมครั้งนี้ จะสามารถสร้างแรงจูงใจ ให้นายจ้างและลูกจ้าง ร่วมมือกันจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อเป็นสวัสดิการด้านเศรษฐกิจ สามารถบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงิน สร้างวินัยการออม เพื่อความเจริญก้าวหน้า อำนวยประโยชน์และสร้างความสุขร่วมกันในสถานประกอบกิจการ